สำหรับชิ้นซับในนั้นให้เราทำการจับคู่ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเข้าด้วยกันในลักษณะนี้ จากนั้นให้เราทำการกัดเข็ม ที่ตะเข็บข้างทั้งสองฝั่งยกเว้นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งซิป เราจะไม่ทำการกัดเข็มในบริเวณนี้ เมื่อทำการกัดเข็มเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ นำไปเย็บโดยให้เราเย็บย้ำที่ตำแหน่งด้านบนและเย็บยาวลงมาจนถึงด้านล่างและเย็บย้ำทำแบบนี้กับทั้งสองด้าน เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำไปพงตะเข็บคู่ โดยเราจะทำการพงตะเข็บคู่แค่ด้านเดียวคือฝั่งที่ไม่มีซิป ในขณะที่ฝั่งที่มีซิปนั้นให้เราทำการพงแบบแบะตะเข็บ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำมาเย็บใส่ซิปได้ในภายหลัง จากนั้นให้นำเอาชิ้นขอบสำหรับเย็บกลับนำมากัดเข้ากับชิ้นซับใน โดยให้เราทำการกัดเข็มตำแหน่งที่เป็นเส้นซิปทั้งสองด้าน ให้ตรงกัน รวมถึงให้กัดตำแหน่งที่เป็นเส้นตะเข็บข้างให้ตรงกัน เมื่อยึดเอาไว้ได้ดีแล้วก็ให้ทำการกัดเข็ม ตรงส่วนเส้นที่เหลือตลอดแนว เมื่อทำการนำเอาขอบกัดเข้ากับชิ้นซับในเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำไปเย็บ ในส่วนของบางคนที่ต้องการใส่หูสำหรับแขวน กระโปรงสามารถใส่ได้ในขั้นตอนนี้นะคะ โดยที่เราจะฝัง ส่วนที่เป็นหูเข้ามาในลักษณะนี้ ให้เราฝังเข้ามาตรงตำแหน่งที่เป็นช่วงเส้นตะเข็บข้างกับตรงตำแหน่งที่ใกล้กับเส้นซิปนะคะ ก็จะฝังทั้งหมด2เส้นในลักษณะนี้นะคะ หลังจากนี้ ในขั้นตอนของการนำไปเย็บนั้น ให้ทำการเย็บย้ำตอนเริ่มต้นและเย็บยาว ไปจนถึงปลายอีกด้านหนึ่งและทำการเย็บย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการเจียนตะเข็บให้เหลืออยู่ประมาณครึ่งเซนในลักษณะนี้ ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการเย็บล้มตะเข็บ โดยการที่ให้เราล้มตะเข็บลงไปทางฝั่งที่เป็นฝั่งซับใน จากนั้นให้ทำการเย็บกด ในตำแหน่งนี้ โดยที่ เราจะวางให้เส้นเย็บเดิมของเรานั้นชิดเข้ากับขาด้านในของตีนผี เพื่อให้ได้ตะเข็บเย็บที่ห่างออกมาจากตำแหน่งเดิมประมาณ 1 มิล ให้เย็บแบบนี้ไปตลอดทั้งเส้นยาวไปจนถึงอีกด้านหนึ่ง เวลาเย็บให้เราทำการเย็บล้มตะเข็บไปอีกด้านหนึ่งโดยให้เราพยายามคอยเกลี่ยผ้าตลอดแนวให้ตึงในลักษณะนี้ไปเรื่อยๆ เพื่อที่ผ้าจะได้ไม่หย่อนขึ้นไปกองที่ด้านบน ประกอบกับให้คอยเช็คตลอดว่าตะเข็บของเรานั้นผลักลงมาอยู่ที่ฝั่งซับในตลอดเวลาตลอดแนวการเย็บ เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาตะเข็บจะออกมาหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ให้ เรานำไปทำการรีดให้เรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปเราจะทำการเย็บพับชายกระโปรงซับในกัน โดยเนื่องจากว่าซับในตัวนี้ชายนั้นมีลักษณะที่ค่อนข้างโค้ง ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเลือกใช้วิธีพับเย็บแบบปกติที่เรามักใช้การเวลาเย็บชายกระโปรงได้ เพราะเนื่องจากว่าชายมีลักษณะที่ค่อนข้างโค้ง ดังนั้นถ้าเราใช้วิธีพับเย็บแบบปกติ เราจะพบกับปัญหาว่าตอนเราเย็บนั้นจะมีปัญหาเรื่องย่นล้างเข้ามา ดังนั้นในขั้นตอนนี้เราจึงจะใช้วิธีพับริมเล็กขนาด 1 เซนในการเย็บแทน เพราะเนื่องจากจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กกว่า และจะมีปัญหาในเรื่องนี้น้อยกว่า ขั้นตอนวิธี พับริมเล็กชายกระโปรงขนาด 1 เซน ถ้าหากไปดูในคลิปสอนพับริมเล็กระบาย เราจะมีบอกเอาไว้ว่าให้เราทำการพับ ห่างจากเส้นกิ้งออกมาประมาณ 1-2 มิล ในกรณีพับ ริมเล็กขนาด 1 เซน ให้เราทำการ พับให้ห่างจากเส้นกิ้งออกมาขนาดประมาณ 1 เซน เมื่อเราพับแล้วก็ให้ทำการเย็บ เดินกดโดยเป็นเดินเย็บคิ้วไปเรื่อยๆ โดยให้ตรงส่วนที่เป็นสันพับนั้นชนอยู่กับตำแหน่งขาด้านในของตีนผีพอดี จากนั้นให้ทำการพับไปและเย็บไปเรื่อยๆ ในลักษณะนี้ยาวไปตลอดแนว จนครบรอบโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเย็บย้ำ แต่ให้ใช้วิธีเย็บซ้ำลงบนตำแหน่ง เส้นเย็บเดิมไปเลยประมาณ 1 นิ้ว เมื่อทำการพับเย็บรอบแรกเสร็จแล้วให้เราทำการเจียนตรงส่วน ริม ของผ้าออกให้เหลือประมาณครึ่งเซนในลักษณะนี้ เมื่อทำการเจียนออกโดยรอบเสร็จแล้วก็ให้นำไปทำการพับเย็บอีกครั้ง ในการเย็บรอบที่2ให้เราทำการพับ เข้ามาในตรงตำแหน่งที่เป็นเส้นกิ้งพอดีซึ่งเราจะได้ขนาด พับริมของเราขนาดประมาณ1เซนพอดีให้เราทำการพับไปเย็บไปโดยเราจะทำการเย็บลงไปในตำแหน่งเส้นเย็บแรกของเราไปตลอดแนวจนครบรอบอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องทำการเย็บย้ำให้เราเย็บซ้ำลงไปบนเส้นที่เราเริ่มต้นประมาณ1นิ้ว เมื่อทำการเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำไปทำการรีดให้เรียบร้อยการเย็บพับริม1เซนชายกระโปรงก็จะเป็นอันเสร็จ